สายันสวัสดิ์ครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่karosPPM Channel กับผมโปกกลับมากันอีกแล้วกับ Mr. President ต่อจากตอนที่แล้ว ลุยกันเลยละกัน เอ้ยลืมอ่านชื่อด่านอ่ะไม่เป็นไรถือว่าอันนี้ละกัน ข้ามมันไปไม่ต้องใส่ใจไม่มีอะไรเครียดวันนี้เรามาผ่อนคลายสบายใจวันนี้ไม่ได้อะไรเนี่ย ทำไมเรามาอยู่จีนน่ะเขาควรจะเป็นท่านประธานาธิบดีของสหรัฐไม่ใช่เหรอครับสวัสดีจ้าโอ้ขอโทษฮะ เอาใหม่มาท่านครับผมมาช่วยแล้วเฮ้ยโอ้ย ไหลกู ใครจะไปทำท่านวะท่านระวังมีคนยิงเล็งท่านอยู่เอาอันนี้โดดได้งั้นไป โอ้โหน่ารับเต็มเต็มเลย โอ้ สตีฟเป็นไรเปล่าน้องพี่ขอหมวกหน่อยใบหนึ่งผมลืมไปเขาฟังไทยไม่ออกงั้น หวังเจ้าหวีสีถาปื้อ คือ อะไรสักอย่างนี่แหละไปต่อแล้วทำ อ๋อนั่นไงท่านครับโอ้ยไปยืนอะไรตรงนั้นท่าน เอาล่ะท่านประธานาธิบดีพยายามจะฆ่าตัวตาย สายลับช่วยแล้วแปลกโอเคได้แล้วกระโดดอีกทีท่านมาแล้วผมมาช่วยแล้วโอ้โห เก้าไฟเลยก็ <laughs> อย่างน้อยเราก็อยู่ด้วยกันนะครับท่าน ไม่น่าลาออกจาก Men in Black เลยกูต้องมาทำงานช่วยหมอนี่เนี่ยนะ
Without you and I walk steady on my feet, I talk, my voice obeys me. I go out at night.
ช่วยไอ้เหี้ยตลาดได้ไงเอาใหม่แล้วกันเฮ้ย ตายไม่รอด หางานใหม่ก็ได้ ไหนเดี๋ยวนี้มีใครรับจ้างงานบ้างขอเย็บหมวกก็ได้แต่ที่มันโอ้กัดไอ้เนี่ย สตีฟมึงได้ดีๆหน่อยเอาได้ตรงที่กูเอาได้ตรงที่กูชี้มึงไปดิไอ้สตีฟอ่ะ ด่าเลยเกินด่าดิ เฮ้ย เร็วเร็วเร็วลงมา ผมจะคอยรับท่านเองท่านไว้ใจผมได้ ที่หลังอย่าไว้ใจคนอื่นท่าน ไว้ใจผมได้ แล้วทำไมต้องโดดใส่อันนี้ ก๋วยเตี๋ยวจีนด้วยเนี่ย เอาล่ะมาเอามาอีกรอบ ฮึบโอ้โหโอ้โหนี่ได้แล้วรอดสักทีนะนี่ไอ้นี่ ท่านครับมึงรอดสักทีนะฮะทำผมมีปัญหาตลอดเลย งานนี้ต้องมีเคลียร์ เอาใหม่โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้นั่นไงท่านโอ้ยลูกอ่ะ เอาใหม่ก็เดินตามทางไปแล้วกันท่านครับอดทนไว้อีกนิดนึงท่านผมกำลังมาแล้วท่าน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 โอ้โหพื้นข้างหลังแตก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 เหมือนเดอะลอดเลยโอ้โหเรียบร้อยท่านนี่เป็นเดอะลอด โอ้โหก็ตายหมดทีมอ่ะเอาละท่านผมมาช่วยแล้วเร็ววิ่ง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 โอ้โห เอานี่มันหนังแอคชั่นชัดๆเฮ้ย ท่านครับ หลบไอ้เจ้ามึงจะได้หนีทำไมวะ ท่านครับดูพื้นข้างหลังแตกมาดิโอ้โหสุดยอด มาช่วยแล้วท่าน รอดโคตรสุดยอดนี่มันพระเอกชัดๆเลยอ่ะ ท่านครับ <laughs> ท่านครับ โอ้โห เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ใกล้เคียงเลย เอางี้คิดอะไรออกแล้วท่านครับ เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะมามามาเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยแม่ ท่านดาวตก โอ้ยท่านบริการผู้ซื่อสัตย์มาช่วยบินไปดูเลยอะเมื่อกี้ใครเห็นป่ะ กระโดดปุ๊บกดเลยโอ้โห ว่าแต่ ดูดกระสุนให้ท่านหน่อยเอ๊ะโอ้โห เย้ เมื่อกี้เห็นกันป่ะ เอารีเพย์ เอาล่ะเก้าอี้ศัตรูเก่าของสตีฟ กระโดดกระโดดว้าวเฮ้ยได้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 ท่านครับโอ้ยไอ้จี้เจ๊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 ไอ้จี้มันได้ยี่ดิไป มาช่วยแล้วแล้วท่านรีบหนีไปอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวท่านรีบหนีไป เอาตายแล้วนี่หว่า เตะซ้ำแม่มเลย ท่านครับอย่าไปหาเรื่องอย่าไปชี้หน้าปืนดิท่านนั่นไงตายคอรอเฮ้ยนี่นายเห็นตรงนู้นป่ะ ตรงนู้นน่ะเห็นตรงนู้นป่ะนั่นแหละมันมีไอ้เป้าสีแดงๆอ่ะเล็งมาท่านที่ท่านประธานาธิบดีอ่ะนั่นแหละยืนจ้องไว้นะยืนจ้องไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องยิงนะถ้าเกิดท่านตายก็ช่างแม่งนะ เอ้ยเคยรู้เรื่องหรอกมาต้องเป็นฝีมือบอดี้การ์ดคนสำคัญเวรกรรมจะเอายังไงกับที่นี่นะเฮ้ย โอ้เอา สตีฟ เทพบุตรเหล็กไหล เมื่อท่านนายก เวรกรรมโอ้โหมึงนี่ยืนขวางทางช่วยก็ไม่ช่วยทำกูพังงานตกงานอีก มาต่อ โอ้โหนี่มันที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่มันโรงงานอะไรเนี่ยแซมปะนั่น แซมมาทำอะไรในเกมนี้วะเนี่ย ไม่เป็นไรแซมเดี๋ยวกูช่วย เป็นไงบ้าง เอาดูลูกโปกเอ้านี่มึงยังไม่ลุกอีกวะ ท่านครับเคยเล่นอะไรสนุกสนุกหรือเปล่าย่า เวรกรรมได้แต่ศพเอาใหม่ ท่านครับเคยเล่นอะไรสนุกสนุกอยู่หรือเปล่าท่านระวังเวรกรรมบี ไอ้เหี้ยนี่ก็รีบยิงไปไหนมันนายกกูเนี่ย ได้เย้ ฟัก ได้กดดาเมจ อูอีอูอาอาจริงแจ้งวละวละแบงแบงอูอีอูอาอาจักจักวละแบงแบงอูอีอูอาอาจริงแจ้งวละแบงแบง โอ้สามเส้นกูจะช่วยยังไงเนี่ยท่านครับโอ้ยโดนผิดคนแล้ว อันนี้ ปูตินเป้าวะนั่นน่ะ มันทำเหมือนหรือผมคิดไปเองเนี่ยว่านี่คือประธานาธิบดีรัสเซียคนปัจจุบัน ลัมบิดวิดลูตินเซอิสอิทอดอปเปลแกงเกอร์ตัวก๊อปปี้เหรอโอ้โหบินเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับเขาเป็นมนุษย์เหล็กเขาเป็นคนเหล็กแข็งแกร่งอยู่แล้วท่านอยู่ไหนท่านครับ ท่านล้ำครับแม่มหายไปไหนอีก นั่นครับ ท่านนั่นไงอยู่ข้างบน นี่อยู่ข้างบนจริงด้วยอ๋อนี่ไงแหมดูมีความสุขกันจังเลย รู้อะไรเปล่าผมเต้นด้วยดีกว่า มา อีกด่านหนึ่ง ฮะเดี๋ยวเฮ้ยทำอะไรกันน่ะท่านครับเมียไม่ว่าหรอครับท่านเฮ้ยท่าน สนใจกูหน่อยท่านเวรกรรมตายคอหลอดตายโลด เฮ้ยอย่างนี้สูงดีเว้ยอู้ นี่ขึ้นได้แล้วท่านกูมาช่วยแล้วท่านอดใจรออีกนิดเดียวไอ้เจ๊ เฮ้ยไอ้ เฮ้ยเลิกกอดกันก่อนแล้วก็สนใจลูกปืนสิท่านเลิกกอดกันแป๊บนึง ท่านครับกำลังจะตายแล้วยังกอดกันอีกโอ้ย บริการเหนื่อย ว้า เวรกรรมจริงๆโอ้โอ้ ยา โอเค อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเฮ้ยโอ้ ท่านนี่รอบที่20แล้วมั้งเนี่ย ยังช่วยเขาไม่ได้เลยอ่ะ ท่านครับโอ้โหทีนี้ละกระโดดอย่างสูง โอ้โหบินเลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ย ปัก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  ปัก ปักเอาใหม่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 เอ้ยคืนนี้เอ้ยนั่นแหละอย่าบอกว่ามึงติดอีกไอ้ขาอ่อนเออนั่นแหละเอ้ยผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วเฮ้ย ผ่านแล้วเว้ยนี่สายตูดแป๊บเลยท่านครับกูเหนื่อยแล้วนะครับ มึง take care หน่อยดิครับ เว้ยทำไมมันต้องจ้างสายลับที่ขาอ่อนที่สุดในโลกมาเป็นสายลับ คุ้มกันระวังภัยประจำตัว อะไรสักอย่างนี่แหละโอเคไป
Why are we still here? Just to suffer? Every night.
เอะ อี ผักผักอี อย่าโอ้ยไอ้สตีฟแม่งมึงมีปัญหาเรื่องสายตานะจ๊ะ ก็ไม่น่าใส่แว่นดำในอาคารหรอกรู้ไหม ไม่ต้องมาเบรกแดนเลยอีดอก เอาล่ะ1 2เล็งกระโดดฟา ด ตายต่อหน้าต่อตาเลยกูระบายอารมณ์ ท่านลูตินผมขอโทษนะ โอ้โหบินเมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ลูตินนะเมื่อกี้ยูบินเฮ้ยสตีฟไอ้เกมไม่ใช่ปูตินกูไม่เอาจะเอาลูตินกูจะเอาลำ Wait for me yeah ไอ้กูอยากโดดอีกเหรอเนี่ยกระโดดมันเป็นอะไรเนี่ยผมไม่เข้าใจวิธีกระโดดเกมนี้มันก็ชี้ไปตามเป้าแล้วนะ อย่าบอกนะว่า มันเอาตามแรงที่มันขยับไปก่อนหน้างั้น โอ้ นานๆเหลือเกินครึ่งชั่วโมงมาด่านเดียว โคตรดีใจเลยตอนนี้เลข2โอเคครับวันนี้ผมว่าผมพอไว้แค่นี้ก่อนครับสำหรับ Mr. President ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีฮะ ทุกคนมีคนพยายามจะสังหารท่านประธานาธิบดีรีบปิด area นี้ไว้เลยเอ้า
Yes, we go hard. You said we go hard. I said we go
งั้นกูไปละ
Rocking my vibe cruisy, stacking up on
ท่านประธานาธิบดีมาช่วยแล้วผมปุ๊บที่ภูเก็ต
choosy, and no, I won't settle, but I still take pop off over that kettle, 'cause I'm talking bigger picture, and yes, I'm gonna hit you with the.